ก็เดี๋ยวสิ่งที่เราจะรีวิววันนี้นะครับ ต้องจัดการห้องน้ำในห้องน้ำนะครับ ซึ่งยินดีเปิดบ้านโชว์ห้องน้ำเต็มที่เพราะว่าล้างเรียบร้อย เสียเวลาช่วงเช้าล้างห้องน้ำเพื่อเตรียมจะได้แบบถ่ายวิดีโอได้ในห้องน้ำนะครับ ที่เราจะรีวิวกันวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นของบริษัทนี่ชื่อนี้ชื่อนี้ Storm Shadow นะครับ เป็น Startup ใหม่ของเมืองไทยที่เขาให้บริการในการเคลือบ เพื่อกันน้ำก็คือมือถือรุ่นบางรุ่นที่เรารู้จักกันอย่างพวก Samsung Galaxy เอส ห้า อะไรพวกนี้ที่เขากันน้ำมาเนี่ย แต่พวกรุ่นธรรมดาธรรมดา หรือว่า iPhone มันไม่กันน้ำใช่ไหมครับ อย่าง iPhone ตัวเนี้ยนะไม่กันน้ำเนี่ย ก็เอาไปเคลือบกันน้ำได้ ทีนี้เขาก็ส่ง iPhone มาให้ด้วยนะครับ iPhone ที่เขาส่งมาให้เนี่ย ก็กะว่าจะให้เอาไปเคลือบกันน้ำแล้วเอามาให้ผมทดสอบ แต่เนื่องจากว่าเกิดข้อผิดพลาดในการขนส่งบางประการนะครับทำให้สภาพออกมาแบบนี้ นะครับ ฉะนั้น iPhone หมดสิทธิ์ที่เราจะไปลองกันนะ เป็นชิ้นๆไปซะแล้ว ก็ขอให้คืนสู่ ความ สุคติไปนะครับ อันแรกที่เขาให้ทดสอบมาก่อนเลย คือเขาพยายามจะโชว์ให้ดูว่าหลักการทำงานของการเคลือบกันน้ำเขาเป็นยังไง คือสารที่เป็น coating ของเขาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเกิดเอามาเคลือบกระดาษ ปกติถ้ากระดาษทิชชู่นะ เวลาเราไปลงน้ำเนี่ย เราก็จะรู้ทันทีว่าเปียก เพราะกระดาษทิชชู่มันซึมซับน้ำดีมากใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีอย่างนี้นะครับ พอเราเปิดน้ำมาเนี่ยแล้วเรากระดาษทิชชู่ไปรองน้ำนะครับ เราจะเห็นว่า ทิชชู่มันกันน้ำ น้ำมันไหลออกจากทิชชู่เลย นะครับ คือ น้ำ ไม่ซึมนะแล้วถ้าเกิดเรา ดูจากตรงนี้นะฮะ ผมทำเป็นหยดๆละกัน จะเห็นว่า มันไม่ซึมแล้วมันจะกลายเป็นหยดน้ำอยู่บนผิวของทิชชู่ ให้เราแบบเขย่าเอาออกได้ หลักการเดียวกันคือพอเขาเอาไปเคลือบอยู่บนตัวอุปกรณ์ปุ๊บเนี่ยนะครับ สารเคลือบพวกนี้มันก็จะไปอยู่บนตัวเครื่อง อยู่ภายในตัวเครื่องนะครับ เพราะเขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับทำเป็นแก๊ส แล้วก็รมให้มันเข้าไปอยู่ในตัวเครื่อง ในวงจรต่างๆ ฉะนั้นพอที่เราเอาไปลงน้ำเนี่ย น้ำมันโดนตัวเครื่องปุ๊บ มันก็จะแบบ ไปเกาะกับพวกวงจร พวกชิปต่างๆเหล่านั้น นั่นหมายความว่าต่อให้เราเอาไป ลงน้ำนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย มันก็จะยังไม่พัง ก็ยังใช้งานได้ปกติ อันนี้เพราะว่ามือผมเปียกฉะนั้นหน้าจออาจจะดูแบบฝืดๆไปเพราะหน้าจอมันเปียกอยู่ แต่มันก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกับประมาณเครื่องที่กันน้ำเลย ก็ยังสามารถที่จะ เปิดปิดหน้าจอได้นะครับ ใช้งานได้ปกติ นี่คือการเคลือบกันน้ำ